สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ใน WarZ Infestation The NewZ นะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง skin ใหม่นะครับ กล่อง SKUIN นะครับผม หน้าตา skin ก็ตามนี้เลยครับคนดู Heavy สวยนะครับ Heavy ครับ custom นี่สวยเลยผมบอกเลยนะครับ Heavy Custom SP6 ก็สวยอยู่นะ ราคากล่องก็ 1,000 GC นะครับ แต่ถ้าเราซื้อ 10,000 GC จะได้ทั้งหมด 12 กล่องนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดทั้งหมด 25 กล่องนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อยากลองเล่นนะครับ ก็สมัครผ่านลิงก์ผมได้นะครับ จะได้รับพรีเมียมฟรี 3 วัน แล้วก็ skill เต็มโหมด arcade 1ตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวลิงก์สมัครสมาชิกเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ มาเดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระเป๋าก่อน เดี๋ยวเปิดตรงนี้สัก 5 กล่องนะครับคุณดู เกลือครับ กล่องที่ 2 เกลือครับผม เคไนท์เคไนท์ เฮ้ย โอ้โห เกือบ custom กล่องที่ 4 ครับผม เดี๋ยวอีก 20 กล่องเดี๋ยวผมไปเปิดใน map นะ ใน map ห้อง trade zone นะครับผม AA อันนี้กล่องที่ 5 ครับ RPK ไปครับ เปิดใน safe zone นะ อีก 20 กล่องนะครับผม 5 skin แรกนะครับ เกลือไหมคนดู เกลือดีครับ รออะไร เดี๋ยวไปเปิดในของ trade zone นะครับผม ของยุโรปแล้วกันนะครับ เปิดไว เดี๋ยวผมหา NPC ก่อน โหใครมาทิ้งของเลยครับเนี่ย VS Compact มาครับ RPK เฮ้ย เดี๋ยว RPK 3 อันแล้วนะ สกา ไอบ้า ไอบ้า IMI Evo MTV Evo Backpack MP7 AA เดี๋ยว 9 กล่องสุดท้ายครับ โห Six Hour Honey RPK Mossberg ไอบ้า M9 Mossberg RPK ไวซัน25 กล่อง โคตรเกลือ แต่ว่า skin สวยดีนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ ใครอยากลองเปิดก็ซื้อในร้านค้าเกมได้เลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ สมัครผ่านลิงก์ผม รับพรีเมียมฟรี 3 วัน skill เต็มหมดอาเขต 1 ตัวนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ